ยินดีต้อนรับสู่การใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในคอร์สเรียน สามดี จะเป็นการสร้างโมเดลบ้าน สอง ชั้น สามดี ไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคน นะครับผมแล้วก็ทักทายในส่วนของสมาชิกของเราทุกท่านทั้งในกลุ่ม ห้องเรียน AutoCAD Online นะครับกลุ่ม แคด and SketchUp แล้วก็กลุ่มอาชีวะด้วย นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ในส่วนของวิดีโอ ที่ทำผ่านๆมานะครับผมวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ เราจะมาดูในส่วนของบ้านโมเดลบ้านที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็น บ้านสองชั้นนะครับ แบบก็เป็นของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะที่เห็นในตอนเริ่มต้นในส่วนของบทที่สองที่เป็นแบบสถาปัตย์นะครับ เรามาขึ้นเป็นโมเดล สามดี กัน แล้วจากนั้นเราก็ได้ทดลองใส่เข้าไปในส่วนของ Lumion เพื่อทำการ ปรับแต่งสภาวะแวดล้อมนะครับผมแล้วก็ render บ้างใน ในบางตอนนะครับผมส่วน สอง บทสุดท้ายก็คือ แปด กับ เก้า นะครับ แปด กับ เก้า เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจบในส่วนของบ้านหลังนี้กัน นะครับก็คือการใส่รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ราวกันตกในส่วนของ ระแนงไม้บังแดดนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วบ้านบ้านตัวนี้มันจะเป็นสไตล์ประมาณไทยประยุกต์นิดนึง นะลองลองลองดูแล้วกันนะครับผมเสร็จแล้วเราจะไปใส่ที่ Lumion กันนะครับแล้วก็ทำการปรับแต่ง สภาวะแวดล้อมเหมือนเดิมแหละแต่ว่าอาจจะเพิ่มเติมอะไรต่างๆเข้าไปนะฮะอาจจะศึกษาในเรื่องของอาจจะศึกษาในเรื่องของอการ เสริม ในส่วนของ background นะครับเวลาน้องๆจะ ปรับเอฟเฟกต์มันอะนะจริงๆมันก็จะมีให้เห็นว่าในส่วนของรายละเอียดอื่นๆที่ที่เราที่เราสามารถใส่ได้กับใส่เข้าไปแล้วมันก็จะมีผลกับตอนไป render นะครับอันนี้ก็อยู่ในส่วนของ Lumion นะครับซึ่งเราจะมาจบงานด้วยกันนะครับในสองบทสุดท้ายนี้นะครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับไปเก็บแบบฝึกหัดที่ที่ผ่านๆมาก่อนนะครับไปเก็บแบบฝึกหัดที่ผ่านๆมาก่อนนะฮะซึ่งครั้งครั้งล่าสุดเนี่ยเราจบในส่วนของ อ่าแบบฝึกหัดที่อยู่ในบทที่สี่นะครับบทที่ห้าบทที่หกนะครับแล้วก็บทที่เจ็ดเนี่ยไม่มีแบบฝึกหัดนะฮะห้า หก เจ็ดไม่มีแบบฝึกหัดนะแบบฝึกหัดหลักเราจบในส่วนของบทที่สี่กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ AutoCAD นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปิดแบบฝึกหัด นะครับที่ทำ ไว้ในบทที่สี่กันนะครับไปที่ Open นะ ครับผมกลับไปในส่วนของบทที่สี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ฮะเป็นหลังนี้นะครับผมเปิดขึ้นมานะครับผมสักครู่นะครับเนื่องจากตัว ไฟล์ตอนนี้น่าจะน่าจะขนาดใหญ่พอสมควรแล้วล่ะนะครับใครที่ อืดมากๆก็ เนาะลองไป ลองไป ดูเป็น เอส เอส ดี เพิ่มเข้าไปแล้วกันอ่าน่าจะช่วยได้อ่ะอันนี้เป็นในส่วนของบทที่สี่ที่เราจบครั้งล่าสุดนะฮะในส่วนบทที่สี่เนาะก็เปิดขึ้นมาดูนะครับ เป้าหมายหลักๆก็คือจะไปเอา งานนะครับใน งานสถาปัตย์เนี่ยมาสร้างเป็นโมเดล สาม ดี แล้วก็เอามาใส่เขาไม่ว่าจะเป็นราวกันตกระแนงไม้นะครับกันศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับคือสร้างจากโน่นแล้วก็เอามาใส่เพราะว่ามันจะทำให้เบาเครื่องมากกว่านะครับ จากตรงนี้นะครับในส่วนของตัวโมเดล สาม ดี เนี่ยผมก็จะตั้งไปเป็น สอง ดี Wireframe ด้วยกันมันจะได้เบาเครื่องนิดนึงนะครับจากนั้นก็มาดูกันเลยนะครับไปเปิด แบบงานสถาปัตย์ขึ้นมานะครับแบบงานสถาปัตย์ขึ้นมาอยู่ในส่วนของบทที่สองนะครับอยู่ในส่วนของบทที่สอง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นงานสถาปัตย์ นะฮะตัวนี้นะครับผม Open ขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสร้าง ส่วนแรกกันก่อนนะครับก็คือราวกันตกแล้วก็ในส่วนของตัว ระแนงบังแดดนะครับซึ่งมันจะเป็นสไตล์ไม้อะนะประมาณนั้นนะครับในส่วนของบทที่แปดนะครับก็จะแยกนะครับ ส่วนตัวโมเดลกับตัวงานตัวตัวฟังก์ชันที่จะเสริมเข้าไปเนี่ยไอตัวอุปกรณ์ที่จะเสริมเข้าไปนะครับจากนั้นก็จะไปประกอบกันส่วนในบทที่ บทที่บทที่เก้าเนี่ยก็จะเป็นการจบในส่วนของตัวโมเดล สาม ดี นะครับผมประมาณนั้นไม่ว่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดของอื่นๆนะครับพวกเสาค้ำยันพวกอะไรด้วยนะครับผมประมาณนี้โอเค นะครับใครที่มีชุดวิดีโอการเรียนการสอนก็เปิดเข้าไปนะครับผมจะเอา ไฟล์ทั้งหมดสี่ สี่ไฟล์นะครับ ตั้งแต่ตัวนี้นะฮะ number ยี่สิบแปดเนี่ยอันนี้เป็นระแนงไม้นะครับผมแล้วก็ราวกันตก ชุดนี้ นะครับไปแล้วก็ น่าจะมีในส่วนของ ที่จะเอาไปดูด้วยก็จะมีตัวนี้นะครับเอาไปดูคือชั้นสองเนี่ย นี่นะฮะ ครับผม Control C นะครับกดปุ่ม Control C ไว้ นะครับไปที่ไฟล์เปล่านะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์มาปิดปุ่มอ่าเลื่อนเมาส์มาที่ปุ่ม grid นะฮะคลิกขวา Grid Setting นะครับปุ่มปิด ปิดนะครับปุ่ม grid อ่าปลดเครื่องหมายถูกออกจาก Display Grid Beyond Limit เนี่ยนะฮะ กดโอเคไปกด Zoom Extend ขึ้นมา คืออยากเห็นขอบเขตประมาณสักที่เราจะวางชิ้นงานแค่นั้นเองนะครับเลื่อนเมาส์มาแล้วก็กดปุ่ม Control V นะครับ อ่ากดปุ่ม Control V แป่งก็ให้นะฮะก็อยู่ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ นะครับ เอ่อ เดี๋ยวมันมาแยกผมจะอธิบายแบบนี้นะครับแต่ละส่วนเนี่ยมันไม่สามารถจะใช้สเกลเดียวแล้วก็ขยายขึ้นมาได้มันจะต้องมีการเทียบเคียงไฟล์ต่อไฟล์ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ นะครับเอาจุดใดจุดหนึ่งขยายเข้าสเกลได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้เพราะว่าสังเกตดูนะครับอันนี้คือแบบของ แบบที่ทำออกมาเนี่ยมันมีการขยายสเกลซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นสเกลสเกลอ่าแบบ on scale อย่างเช่นตัวนี้นะฮะเราตรวจสอบง่ายๆเลย ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่มากกว่า ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ดังนั้นอันนี้คืออันนี้คือแบบขยาย ดังนั้นเวลาเวลาเวลา ลิ้นพันกัน เวลามาจับสเกลเออนะครับต้องคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกจากตรงนี้ ซึ่งมันจะแยกเป็นสเกลต่ออ่าเป็นเป็นหัวข้อต่อหัวข้อทีนี้ ในส่วนของการเอาโมเดลเอาแบบ สอง ดี เนี่ยไปขึ้นไปขึ้น สาม ดี มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องจับ dimension ด้วยนะครับ dimension เราก็จะเอามา สอง ส่วนนะครับ สอง ตัวนะฮะไปที่ ชุดวิดีโอการเรียนการสอนนั่นแหละนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของบล็อกขีดสาม นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แบบในเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า กับ หนึ่งต่อยี่สิบห้า เอามาแค่สองตัวพอ นะครับ ซูมเข้าไป นี่ครับหนึ่งต่อยี่สิบห้า คือตัวนี้ นี่นะ แล้วก็หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กดปุ่ม Ctrl C นะฮะ ไปที่แบบฝึกหัดของเรา กดปุ่ม Ctrl วางไว้ก่อน Ctrl V ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ลบทิ้งไป นะครับ มันเข้ามาแล้วนะครับ คุณสมบัติมันเข้ามาแล้วไปที่ Annotate ตรวจสอบดูได้นะครับ ก็จะมี อี หนึ่งสองห้า นะฮะ กับ อี เจ็ดสิบห้า นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เริ่มต้นก็จะขยายสเกลก่อนเลย นะครับ ขยายสเกล ผมจะขยายไปทีละส่วนแล้วกันนะครับ ชุดแรกก็คือตัวนี้ นะฮะ ชุดแรกคือตัวนี้ อ่า ไม่ใช่ชุดแรกสิ สองชุดคือตัวนี้ นี่นะครับ คือมันเป็น อ่า ชุดเดียวกัน นะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ คุมชิ้นงาน นะครับ ไปที่สเกล จับที่จุดนี้ฮะ เป็นจุดอ้างอิง นี่นะครับ แป่งเขาให้ กด reference กดจุดเดิม มาที่จุดนี้ฮะ กด เอฟ แปด ไว้ให้มันล็อกนิดนึง จุดเก้าห้านะครับ จุดเก้าห้า คือค่าที่เราจะแทนเข้าไปอ้างอิงสเกลที่อยู่ในนี้ นี่ครับ พอได้ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ แต่ละส่วนน้องๆก็ใช้ตัว annotate อ่ะตัว linear นี่จับก่อนนะครับ ไปตั้งสไตล์ก่อน เราจะเอาสไตล์ไหนก็ อี หนึ่งสองห้า นี่นะครับ นี่นะฮะ สไตล์อยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ก็จับดูเลยครับ จับดูนี้ก็ได้อะ ล็อกลงมา กดแป้งเข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ จุดเก้าห้าหนึ่ง ไม่เป็นไร บวกลบนิดหน่อยนะฮะ ครับผม โอเค ส่วนอื่นๆล่ะนะครับ นะตัวนี้ ตัวนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ นี่นะครับ โอเคนะครับ จบนะ อันนี้สเกลเราตรงนะครับผม อ่ะ ผมขยับตัวนี้ออกมานิดนึง คือ เดี๋ยวมันก็ต้องขยายไปทั้งหมดนั่นแหละนะครับผม แต่ว่าเอาทีละตัวก่อนนะฮะ เอาทีละตัวก่อนคือชุดนี้ แต่ตัวนี้ต้องขยายไปด้วยเพราะว่าเวลาเราจับเราจับดูเราเรา recheck จุดที่เขาจะวางนะครับ ผม delete ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องไป เราจะ recheck ส่วนที่เขาส่วนที่เราจะวางเข้าไปยกตัวอย่างเช่น ราวกันตกหนึ่งอันนี้คือระยะที่จะต้องเช็คให้ได้นะครับ นะฮะว่าได้เท่ากับสี่เมตรแปดสิบจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เราต้องเช็คจากแบบ แบบตัวนี้ด้วยก็ไปที่ scale นะครับคุมตัวงานคลิกขวา ก็เหมือนเดิมครับ G reference หรือพิมพ์ R enter ก็ได้นะ นี่นะ แป้งนะครับสิบเก้า อยู่ใสเห็นแวบๆอยู่สิบหกสิ สิบหก นี่นะฮะ เอามัน นึกว่าเอาออกมาแล้วจะ พ้นขอบเขตการทำลายล้างนะครับ ยังไม่พ้นขอบเขตการทำลายล้าง ผมก็ ขยายใหม่ นี่ แป้งนะครับสิบหก บุดวิดใกล้เคียง ตรวจสอบดูก่อนว่ามันใช่หรือไม่นะครับผมไปที่ annotate เลือกเป็น เจ็ดสิบห้า ก็จับดูก่อนตรงไหนก็ได้นะฮะ นี่ฮะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเจ็ด ก็ใกล้เคียงไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไร ถ้าเป็นตัว สิบหก ส่วนใหญ่มันจะเป๊ะ นี่นะ โอเคนะครับผมประมาณนี้แหละนะอ่ะ มาเริ่มต้นกันก่อน ราวกันตกเนี่ยเราจะแยกนะครับแยกตาม type เลยนะฮะง่ายที่สุดคือแยกตาม type มันจะมี อ่า อ่าทั้งหมดอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย หกนะ หก type หก type นะฮะหก type เดี๋ยวตรงเนี้ยมีหลายคนงงเกี่ยวกับ ค่าที่เขาบอกเนี่ยนะฮะค่าที่เขาบอกก็คือตรงนี้นะฮะเหล็กกองหนึ่ง หนึ่งเซอ่าหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งส่วนหนึ่งทับหนึ่ง ไอหนึ่งทับสองเนี่ยนะครับ คูณสามนิ้วนะฮะ คือมันคืออะไรอ่าอันนี้ผมเอา เดี๋ยวเอาเอาเอาตัวนี้มาให้น้องๆดูเป็น guideline เป็น guideline นะครับวางไว้ในนี้ก็ได้ไปที่ insert ด้านบนนะครับไปที่ insert ตัว JPEG นี่นะฮะย้อนกลับไปในนี้ฮะในช่วงวิดีโอการเรียนการสอนมันจะมีตรงนี้ผมวางไว้ข้างนอกเลยนะผมวางไว้ข้างนอกเลยนะครับตัวขนาดชื่อว่าขนาดเหล็กกล่องถ้าหาไม่เจอ เข้าไปดูในหัวข้อ มันต้องเจอสิผมวางไว้ตรงนี้แหละนะครับผมกด open ขึ้นมานะฮะ ก็ขยายขึ้นมาดู ซูมก็ดูนี่ฮะ จะได้ทราบนะครับ หนึ่งทับสองก็คือสามสิบแปดเนี่ยฮะสามนิ้วก็คือเจ็ดสิบห้า สี่นิ้วคือหนึ่งร้อย สองนิ้วคือห้าสิบ มันเป็นขนาดของเหล็กกล่องนะครับ มันเป็นขนาดของเหล็กกล่อง อันนี้ก็ไปหา search ดู <laughs> ง่ายๆได้นะครับ ไม่มีไม่มีปัญหานะฮะอ่ะโอเค ผมเริ่มจากนะครับ ในส่วนของการสร้างเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มสร้าง step ถ้าเป็นในส่วนของราวกันตกเนี่ย อันนี้จะเลือกตัวที่เป็นตัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในการสร้างนะฮะ ก่อนอื่นผมไปที่หน้า Home ก่อน เลือก Layer นะครับผม แล้วก็ไปที่ New Layer นะครับ นี่นะครับราวกันตกหนึ่ง คลิกขวา Copy ไว้ New นะครับ คลิกขวา ราวกันตกสองนะครับ ราวกันตกสาม ห้า ตัวสุดท้าย โอเคนะครับอ่ะอันนี้ก็เอาทีละส่วนเอาทีละตัวนะครับ อ่ะผมไปที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับราวกันตกหนึ่งตั้งไว้เป็น layer เลยครับจะได้ไม่งง นะครับ อ่าตัวงานที่อยู่ในนี้ก็เอาไว้ในนี้แหละนะครับผมจะเอา ผมจะเอาอ่า ส่วนตรงนี้นะฮะเอา จะเอาแค่บางส่วนนะครับเอามาเพื่อที่จะ ใช้งานนะครับไปที่ Copy ลืมบอกน้องๆนะลืมบอกน้องๆผม เอาลงมาข้างล่างดีกว่า ผมตั้งรูปแบบการ select select object ไว้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันมีตัวนี้อยู่ เนี่ยฮะตัว select object ที่ผมตั้งไว้เนี่ยคือ ปกติเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปใช่ไหมมันจะขึ้นเป็น เหมือนกระเลืองแสงขึ้นมานะครับคลิกขวา option นะครับ ผมปลดตรงนี้ออกนะครับ when on command active is active เนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้มันแสดงผลเพราะว่า มันค่อนข้างจะกระตุกอะนะฮะในในตอนที่ผมทำงานดังนั้นผมปิดตัวนี้ไว้ นะครับไม่ให้มันแสดงผลตัวนี้ก็จะเตือนขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเตือนขึ้นมามันจะเตือนขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ ซึ่งมันเหมือนกับเราเข้าไปแก้ไขเขา นะครับแต่ถ้ากด reset all ปุ๊บมันก็จะคืนค่าให้ตัวนี้ก็จะไม่เตือนแต่ตอนนี้ผมยอมให้มันเตือนนะครับเพราะผมต้องการจะทำงานให้ค่อนค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนิดนึงนะครับ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับความยาวรวมของตัวนี้เท่ากับ สี่จุ สี่จุดแปด นะครับ จุดที่จะวางของตัวนี้นะครับ ก็คืออตำแหน่งนี้ นี่นะฮะ ตำแหน่งนี้ แล้วก็ตำแหน่งตัวด้านบนนี้นะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมครับสองส่วน ดังนั้นสองส่วนนี้มันจะเท่ากันถ้าเราวัดจากเหลี่ยมเสา นี่หมายถึงตรงนี้นี่นะครับ มันก็จะนี่ฮะ สี่จุดแปด เป๊ะนะครับ ดังนั้นสร้างเสร็จก็จะรู้ตำแหน่ง คือเอามาเอามา recheck อีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนั้นเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ผมจะอ่าไปที่ คือในนี้มันจะมีในนี้มันจะมีชิ้นงานนะครับ ที่เป็นเส้น polyline อยู่แล้ว เราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้ตรงนี้ได้เลยนะฮะอ่ะผมไปที่ home ก่อนนะ ให้แน่ใจว่าเราเลือกเป็นราวกันตกหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนโหมดแสดงผลเป็น เอส อี Isometric นะครับ ซูมขึ้นมา นี่นะฮะ ขนาดของตัวนี้อยู่ที่จุดสามแปดอยู่แล้วนะครับ ประมาณจุดศูนย์สามเจ็ดหรือจุดศูนย์สามสามแปดนะฮะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะ extrude ขึ้นมาให้ได้เท่ากับสามนิ้วนะฮะ อ่ะผมผมไปตัวนี้ก่อนนะ นี่นะครับ คลิกไปที่ตัวงานที่ขวาเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นแบบนี้ คือส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราทำไมมันเป็นอย่างนี้ จุดเวลา extrude เนี่ยให้น้องๆดูนะครับ มันจะมีจุดกึ่งกลางอยู่ ถ้าไม่เลื่อนเลื่อนไม่หาจุดกึ่งกลางในบางทีมันเหมือนกับทิศทางมันไปคนละทิศทางนะครับผม จุดนะครับศูนย์เจ็ดห้านะครับ แป้งเขาให้นะครับผม อันนี้ผม อ่า ก็จะได้ความสูงนี้ขึ้นมา นี่นะครับ จุดศูนย์เจ็ดห้านะครับ อ่า ทีนี้ถัดมาตัวนี้นะฮะ นี่นะครับผม จุดหนึ่งมันเป็นคอนกรีตนะครับ ที่เป็นฐานนะฮะ เป็นฐานเนี่ยก็เป็นคอนกรีตตัวนี้ ทีนี้มันจะมีตัวนี้ครับ ชุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าน้องๆงง ย้อนกลับมาดูตรงนี้นิดนึง มันจะมีบอกอยู่นะครับนี่ฮะ ว่าตัวเหล็กนี้นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ก็คือหนึ่งคูณหนึ่งทับสองดังนั้นหน้าตัดของเขาคือสามสิบแปดตัวนี้ก็คือจุดศูนย์สองห้าหนึ่งนิ้วนะฮะหนึ่งนิ้วเนี่ยนะฮะก็คือจุดศูนย์สองห้าเนี่ยครับนะฮะจุดศูนย์สองห้านะครับผมอ่ะโอเคนะครับคลิกไปเลยครับ แป้งแป้งคือถ้ามันถ้าเราสร้างขึ้นมาเองเราสามารถ select similar ได้นะครับ แต่กรณีนี้ก็เอาชัวร์ๆก็คือคลิกทีละโตเลยนะฮะครับผมไปที่ extrude ครับ แป่งแล้วก็ดึงขึ้นจุดศูนย์สองห้านะครับ จะได้ค่าตัวนี้ขึ้นมานี่นะฮะโอเค ทีนี้พอได้ค่าตัวนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บดูแบบนี้นะครับ ผมคลิกไปที่ตัวนี้และคลิกขวาลอง select similar ดู โปรแกรมจะทำการจับนะฮะเห็นไหมฮะมันจะทำการจับตัวที่ใกล้เคียงกับกับคุณสมบัติใกล้เคียงกันนี่ครับ ดังนั้น จึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องคลิกทีละตัวเหมือนเดิม แต่การคลิกทีละตัวเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขนะ อย่างกรณีที่เราตั้งรูปแบบมุมมองใหม่นะ ตั้งรูปแบบมุมมองอย่างเช่น ผมไปที่ตัวนี้นะครับแล้วเลือก light นะครับ เลือก light ซูมมาดูนิดนึงนะครับ ส่วนที่มีการสร้างเนี่ยฮะคือตัวนี้จุดนี้นะฮะนี่ฮะ ดังนั้นถ้าผมเลือกแบบนี้นะครับ ถ้าผมเลือกแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าตัวน้องๆดูแบบนี้ตัว สอง ดี จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัว สาม ดี ก็จะอยู่แบบนี้ ถ้าผมเลือกแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าผมเลือกทั้งหมดนะ เนี่ยครับ ติดทั้งหมด จากนั้นผมไปที่คำสั่ง move นะครับ ไปที่คำสั่ง move ผมเลื่อนเมาส์มาที่จุดนี้นะครับ แล้วผมอยากจะเลื่อนเมาส์มาที่ตำแหน่ง center อันเนี้ยมันคลิกได้เลยนะครับ มันคลิกได้เลย คือมันจะหา center ให้เลยนะครับ ลองดูนะครับ คลิกนี้กึ่งกลางใช่ไหมครับ แตะที่กึ่งกลาง ปัง แต่ต้องให้แน่ใจว่าเป็นโหมด สอง ดี นะนะครับผม เพราะว่ามันจะมีผลถ้าเกิดว่าไปแตะเอาจุดที่ไม่เกี่ยวข้องนะฮะ มันก็จะทำให้ระยะตัวนี้เพี้ยนกันไปเลยนะครับผม ณ ตอนนี้มันได้ center ของตัวนี้แล้วนะครับ ลองเปิดไปที่ S E I S O ไม่ใช่ S E สิ Realistic เออ นะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อนะครับ ผมคลิกไปที่ตัวนี้ ผมคลิกขวาลอง select similar นะครับ มันมาเด้งตัวนี้ของผมทำไมเนี่ยนะครับ อ่ะผมเป็น สอง ดี wireframe นี่นะฮะ ก็คลิกขวาแล้วก็ลอง select similar นี่นะครับ ถ้าโปรแกรมมันจับไอ้พวกนี้ด้วยนะฮะ ไม่ต้องไปเลือกนะครับ คลิกไปทีละตัวเอา นี่นะฮะ ก็จะเยอะหน่อยนะครับ ครับผมไปที่ extrude เลย ตัวนี้ผมให้มีความหนาจุดศูนย์สองห้านะฮะ จุดสองห้านะครับ คือคือจริงๆไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ไม้ไม้สังเคราะห์มันไม่ได้หนาขนาดนี้หรอก แต่ว่าจุดศูนย์จุดศูนย์สองเนี่ยกำลังโอเคนะครับ จุดศูนย์สองนะฮะ ผมใช้จุดศูนย์สองกำลังโอเค อ่าทีนี้ ก็อันนี้ก็จะ move เขาขึ้นมาเหมือนกัน ทีนี้น้องๆก็ไปดูใหม่นะครับ ใช้เทคนิคเดิมก็คือไปที่ light นะครับ แฟบมานะฮะ จะเห็น อันนี้คือส่วนที่เป็นไม้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ นี่นะ นี่ ทีนี้เราอยากจะเอาเขาขึ้นมาที่ center ของตัวนี้เหมือนกันนะครับ เอาเขามาที่ center ของตัวนี้เหมือนกัน โดยปกติเนี่ยนะครับ เวลาเวลาเราถ้าเราน้องๆดูแบบนี้ ถ้าถ้ามันอยู่ในทิศทางตัวนี้ เราสามารถใช้ตัว annotate เนี่ย linear นะฮะ ลองแตะดูแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ ดู gap ระยะห่างเขาก่อนจุดศูนย์สองแปดน้องๆใช้จุดศูนย์สองแปดได้เลย อย่างเช่นกับที่หน้า home นะครับ move นะ move move แบบป้อนค่าจุดศูนย์สองแปด นะฮะมันก็จะมาอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับ มันก็จะมาอยู่ประมาณตรงนี้ แต่ทีเนี้ยตามหลักความเป็นจริงแล้ว ตัวนี้นะครับตามดีไซน์ตามดีไซน์นะครับ เขาจะให้มันชิดอยู่ตรงขอบตัวนี้ นะชิดอยู่ตรงขอบนี้ เพราะเวลาเอาเอาตัวเหล็ก มันจะมีเหล็กเสริมอยู่ตรงนี้เข้าไปเนี่ย แล้วก็จะยิงสกรูนะฮะล็อกเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ล็อกเข้าไปที่ตัวนี้ แต่อันเนี้ย ก็ให้มันดูเป็นเป็น กิจจลักษณะเฉยๆนะครับ กิจจลักษณะเฉยๆก็เอาไว้ที่ center แหละไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่อันนี้พูดถึงหลักการการทำงานนะฮะไปที่ เอส อี Isometric ต่อนะครับอ่า ถัดมาเนี่ยฮะไอ้เหล็กตัวนี้เหล็กอ่า อ่าเหล็กหนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยใช่ไหมเหล็กหนึ่งคูณหนึ่งนะฮะถ้าจะไม่ผิด หนึ่งคูณหนึ่งนะฮะก็คือยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านี่แหละนะครับผมประมาณนี้อ่ะ มาดูของเขานะครับ ผมจะ คลิกที่ตัวเขานะครับ แล้วก็อันเนี้ยคลิกที่คือเราสามารถทำเราทำทีละตัวก็ได้นะฮะ คลิกที่ตัวเขานี่นะเอ้า นี่นะฮะแล้วก็ move ออกมานะครับ ไปที่คำสั่ง move นะฮะ ครับ แต่ที่ตรงนี้ มันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้คลิกไปที่เราไปที่อ่า top view นี่นะครับ top view นะ ซูมขึ้นมา แต่ที่ตัวงานนะครับ ดึงไปเลย ดึงยาวเลยนะครับ นะฮะดึงยาวมา เฮ้ย น่าจะ น่าจะ น่าจะเอียงไม่เป็นไร น่าจะเอียงครับ ผมไม่เอา ถ้าเอียงไม่เอาแสดงว่า
พักเบรกกันก่อนนะครับน้องๆ อย่าลืมชมในตอนถัดไปนะครับ ใครสนใจ การใช้งานติดปัญหา อยากจะสอบถาม เรื่องคอร์สเรียนส่วนตัวสามารถสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง ครับผม